สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสินค้าอีกหนึ่งตัวครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายนะครับ วันนี้มาให้ดูเป็นรอกโซ่มือสาวนะครับ ตราช้างนะครับ Elephant นะครับ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ มาพร้อมใบ cer การันตีนะครับว่าเป็นของแท้นะครับ วันนี้เอามาให้ดูนะครับเป็นขนาด 0.5 ตันนะครับ หรือว่า 500 กิโลนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ หนักอยู่ประมาณ 5.5 กิโลนะครับ สังเกตว่ายกได้สบายๆนะครับ ใช้ด้วยปลายนิ้วก็ได้นะครับ ยกได้นะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวรอกมาพร้อมตะขอแขวนนะครับ ตะขอแขวนนะครับ สามารถจะหมุนได้นะครับ 360 องศานะครับ พร้อมมีตัว safety rack นะครับ กันตะขอหลุดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวโซ่สาวนะครับ ตัวนี้ ดึงขึ้นนะครับ หรือดึงลงนะครับ แล้วโซ่จะยกขึ้นนะครับ แล้วยกลง นะครับ ตามจังหวะที่เราสาวนะครับ เรียกว่ารอกโซ่มือสาวนะครับ มาพร้อมตะขอยกนะครับ มี safety rack แล้วก็หมุนได้เหมือนกันครับ 360 องศา ตัวนี้โซ่นะครับ โซ่ยกจะเป็นกาวาไนท์นะครับ เกรดเยอรมันนะครับ มาตรฐานเยอรมัน นะครับ ขนาดโซ่ตัวนี้จะอยู่ 4.3 มิลนะครับแล้วก็เป็นทบเดี่ยวนะครับ ยาว 2.5 เมตรนะครับ เป็นมาตรฐาน ก็ตัวนี้นะครับ น้ำหนักจะเบากว่านะครับ กว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นด้วยกันนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวนะฮะพอๆกับฝ่ามือเลยนะฮะ สามารถหยิบได้ทั้งลูกเลยนะครับ ใช้ฝ่ามืออุ้มได้เลยนะฮะนี่ฮะ มิดเลยฮะ นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้ตามหน้างานนะครับ บางทีขึ้นที่สูงนะครับ ยกหนักๆก็ไม่ไหวนะครับ ตัวนี้สามารถไปยกสิ่งของนะครับ สินค้าหรือว่ายก เรือนะครับ ขึ้นจากบกนะครับ ก็เป็นงานส่งกำลังนะครับ ตัวนี้ ก็สินค้าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว 0.5 ตันนะครับ นอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีตัวขนาด 1 ตันนะครับ แล้วก็ 1.5 ตันนะครับ 2 ตัน 3 ตัน และสุดท้ายที่ 5 ตันนะครับ ตัวนี้ ก็สนใจสินค้าสอบถามได้ครับที่ 0988597969 นะครับ หรือ แอดไลน์ตามมุมจอมาเลยก็ได้นะครับ มาสอบถามก่อนได้ครับ นะครับ สินค้ามีส่งให้ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือว่าส่งเป็นพัสดุขนส่งเอกชนให้ก็ได้นะครับ หรือกรณีถ้าน้ำหนักไม่เกิน 25 กิโลก็ส่งผ่านพวก Kerry Express ได้ครับ ก็ฝากสินค้าไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ